กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกันคลิปนี้กับสามนอยมัดรวมขวบเก่า คำคือเก่าเนาะค่ะ เอาเอาตามได้ได้ตามเอาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เอากันตามยากง่ายเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นกะ อ่าขอชี้แจงเล่าพัฒนาเนาะ แอดลงชุดตารางบน ไปสามชุดหกสูตรเนาะค่ะ อ่าสำหรับสูตรชุดล่าสุดเนาะ ชนตัวไหนมาตัวนั้นพี่น้องเนาะค่ะ จะมาบอนะคะ ชนตัวไหนมาตัวนั้นก็ขอให้เดินเด้อค่ะ อ่าสำหรับสูตรที่ชนเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะแอดเทศมาหนึ่งสองสามสี่ สี่มือชนสี่มือมาสี่มือเลยเนาะค่ะ พี่น้องไปตามเบิ้งเนาะค่ะว่า อันนี้จะมาบอเนาะค่ะ อ่าเป็นจะเดินต่อบอ นะคะสำหรับสูตรชนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาว่ากันไป ตามเรื่องตามงานเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ ก่อนอื่นไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ขอเวลาจักสองนาทีเนาะเพื่อกติกาของทาง YouTube เนาะค่ะ ถ้าต้องได้แปดนาทีขึ้นเนาะพี่น้องจังจะได้เวลาของทางอ่า YouTube เพิ่นเนาะค่ะ บางมือแอดก็บ่รู้ว่าจะเอาหยังมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะกว่าจะได้เวลาเนาะค่ะ ก็ไปที่รัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้ลงอยู่เนาะค่ะ เอาสิเป็นมื้อบ่เกินมื้อนี้ก็มื้ออื่นแล้วเนาะมื้อฮื้อก็ออกแล้วเนาะค่ะ ค่ะเด่นบนตัวเดียวรัฐบาลไทยบนเท่านั้นเนาะค่ะ อ่ากับเลขฝัน อาจจะไปคนละทางนิดหนึ่งสำหรับเลขฝัน แอดฝันต่อกันเจ็ดคืนพี่น้อง ก็บ่แม่นต่อกันดอกค่ะจากมือที่ รัฐบาลไทยออกมาฮอดมือนี้เนาะค่ะ แอดฝันเจ็ดเทื่อ ฝันเห็นแต่โลงศพฝันเห็นแต่ศพเนาะค่ะ ศพค่อนข้างจะเป็นศพผู้หญิงพี่น้อง นะคะ สิมาบ่ แต่แอดฝันเห็นเน้นเน้นย้ำย้ำมาตลอดเลยเนาะเราก็ฝันเห็นเนื้อ เนื้อหลายหลายพี่น้องเป็นก้อนๆเลยแต่ว่าแอดบ่ได้จับบ่ได้เอาเนาะค่ะแต่ฝันเห็นซื่อๆเนาะอยู่ไกลๆพุ่นล่ะ แต่สิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องว่าบ่ อ่าเฮาก็บ่รู้จักคนเนาะค่ะว่าแนวทาง มันจะมาที่ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นกะ อ่าฟังหูไว้หูคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ฟังหูไว้หูพี่น้องเฮาบ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นกะ ให้พี่น้องใส่วิจารณญาณเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะไปเบิ่งงานมื้อวานเนาะค่ะของแอดว่าง สามนอยเมื่อวาน แอดว่างอยู่ที่ อันนี้ของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้าวางศูนย์กับสอง นะคะ อ่าสองสองหกเจ็ดศูนย์บ่น้อยแหลกพี่น้อง นะคะ แม่นบ่ แอดบ่ได้เขียนผิดเนาะค่ะ สองสองหกเจ็ดสองบ่ เนาะค่ะ แม่นอยู่ค่ะพี่น้องสองสองหกเจ็ดศูนย์ นะคะ อ่าศูนย์ก็มาที่มาหนึ่งครั้งเนาะค่ะสองกะมาที่สองหกเลยเนาะค่ะ เมื่อ เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ที่สองหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ อ่า ที่ปกติสี่ห้าแปดแปดหนึ่งเนาะค่ะ อ่าบ่มีศูนย์บ่มีสองเนาะค่ะ ที่รอบ วี ไอ พี เก้าหนึ่งสองแปดห้าเนาะค่ะ หนึ่งสองสองหนึ่งก็คือตัวตัดถ้ามาแบบนี้อ่าแนวทางเขาจะถือว่าเขา สองมาสองครั้งนะคะ ศูนย์มาครั้งเดียวพี่น้องเนาะค่ะ เอาตามกันต่อเนาะค่ะขออนุญาตเอาใบนี้ออกเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คืองานเมื่อวานนะคะ ตัวตัดก็คือเราจะถือว่าเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะศูนย์กับสองของน้องต้า ไปที่ของแอดเมื่อวานเนาะค่ะ ผลออกที่ สองสองหกเจ็ดศูนย์ สี่ห้าแปด แปดหนึ่งเนาะค่ะ เก้า หนึ่งสอง แปดห้าเนาะค่ะ เก้าหนึ่งสองแปดห้า นะคะ แอดว่างไว้อยู่ที่ศูนย์หกสองน้อยแรกมาทั้งหกทั้งสองกอดกันออกทั้งศูนย์เนาะค่ะ น้อยสองสี่ห้าแปดแปดหนึ่งบ่มี น้อยสามเก้าหนึ่งสองแปดห้าสองมาอีก เนาะค่ะ สองมาอีกนอกนั้นลดเนาะค่ะ แล้วก็แอดว่างเลขติดบนล่างไว้ที่เจ็ดกับเก้าเก่าว่ามีไปลักลอยแอดได้เจ็ดศูนย์ รอบพิเศษนะคะ เก้าไม่มี เจ็ดกะมารอบเดียวเด้พี่น้องนะคะมารอบเดียวสำหรับเลขติดบนล่างนะเข่าดีเดินต่อบ่พี่น้องว่าเนาะค่ะ เดินดีเดินต่อ ค่ะขออนุญาตเอาใบนี้ออกนะคะ มือนี้เนาะค่ะ แอดว่างเลขติดบนล่างไว้ที่ศูนย์หกสองนี่ค่ะ วิ่งรูดเก้ากับหก เก้าสอง เก้าสี่ หกสอง หกสี่ สามตัวหางเดียว แอดว่างไว้ที่ศูนย์ เก้าหกพี่น้องสิมาบ่นะคะ ไปเบิ้งของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้าวางไว้ที่สองกับสี่ เนาะค่ะ สองศูนย์สองหกสองหนึ่ง สี่ศูนย์สี่หกสี่หนึ่ง สามตัวหางเดียวคือสามสี่สองเนาะค่ะ จะมาบอพี่น้องว่านะคะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง สามนอยมัดรวมวันนี้นะคะ แคปเอาเด้อค่ะ แนวทางกะมีเขามีรุดเนาะค่ะ แต่เลขติดบนล่างถือว่าเดินดีอยู่ค่ะพี่น้องนะคะอันยังเดินดีเดินต่อบ่นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้กะ เดินมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะเดี๋ยวแอดจะยกให้พี่น้องแคปอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับสามนอยมัดรวมวันนี้นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าเหลืออีกอยู่จักนาทีอ่าสามสิบนาที นะคะสามสิบนาทีอยู่เอาพี่น้องฝ่าวก็ออกไปก่อนได้เลยนะคะ ออกไปก่อนได้เลย อ่าแอดจะเว้าไปจนกว่าเวลาจะหมดเนาะค่ะ อ่ามื้อนี้มีลาวพัฒนาก็ขอให้เดินต่อเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดทุกแนวทางล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ค่ะอิหยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้องนะคะ เดินได้ก็หลุดได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้น อ่าเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง แอดเอาหลานนอนอยู่ข้างๆเว้าแฮงบ่ได้พี่น้องเว้าแฮงบ่ได้ก็เลยต้องได้คอยเว้าเนาะค่ะ ก็เลยได้คอยเว้า เพราะฉะนั้นก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องหลายๆ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ค่ะก่อนเนาะพี่น้องเวลาได้แล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ